สุดปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ ท่านผู้โดยสารมีตั๋วโดยสารผู้ได้โปรดเตรียมสิ่งของสำรองของท่านรอรับการโดยสารที่ชานชาลา ที่หนึ่งนะครับ
ตอนนี้นะครับขบวนด่วนพิเศษนะครับที่ 43 นะครับ ต้นทางบางบำรุปลายทาง สุราษฎร์ธานีนะครับกำลังจะมาเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ มาแล้วนะครับขบวน ด่วนที่ 43 นะครับ กำลังจะเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ
ที่บ้านโป่งอดีตบ้านโป่งรถสันมีความหลงจะขึ้นลงที่บ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของสำรองของท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับรถจากเทียบชานชาลาที่หนึ่งครับรถ ด่วนพิเศษนางฟองทหารชั้น2ขับบที่43นะครับต้นทางบางบำรุสุดปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานีครับ เบอร์43นะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับตรงไปสถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นทางเรียบลำต่อไปครับ
ตอนนี้ขบวนด่วนพิเศษที่ 43 นะครับกำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ หนองปลาดุกชาแนลนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ